เอาข้างล่าง พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พี่น้องรอใครอยู่หรือเปล่าครับ พี่น้องรอใคร คุณจตุพรบอกว่าถ้าท่านประธานวีระเท้าแตะ พื้นเวทีด้านบน เป็นอนัสัญญาณว่าเราจะได้ฟังเสียงของใครครับ ผมไม่ได้ยินได้ฟังเสียงใคร และผู้ปราศัยท่านต่อไป กี่ปีกี่เดือนก็เคลื่อนไหว ด้วยหัวใจแกร่งกล้าเดินหน้าสู้ เป็นไข่มุกจากปากใต้ใครๆรู้ ว่าใจสู้อย่างสิงด้วยจริงใจ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่านี้ ประสบการณ์หลายปีหาไม่ได้ วันนี้ไม่รั้งรอสู้ต่อไป ไข่มุกไทยวีระมุสิกพงศ์
เพื่อนพ้องน้องพี่ ครอบครัวความจริงวันนี้ ที่เคารพรักทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ผมประมาณดูแล้วว่า เป็นจำนวนหกสิบสามล้านคน ก็เมื่อคนหกสิบสามล้านคน มาอยู่ที่นี่หมดแล้ว แล้วมันเหลือใครอยู่ในทำเนียบล่ะ เมื่อหกสิบสามล้านคนมาอยู่ในรัชมังคลากีฬาสถานหมดแล้ว ในทำเนียบรัฐบาลมันก็เหลือแต่สัมภเวสีเท่านั้น และผม ต้องกราบเรียนพี่น้อง ว่าตั้งแต่ได้ฟังคำปราศัยทางการเมืองมาในชีวิต ยังไม่เคยประทับใจการปราศัยที่สมบูรณ์แบบ ได้ทั้งเนื้อหาสาระ ได้ทั้งความสนุกสนานเท่ากับที่ทุกท่านก่อนหน้าผมพูดไม่เคยปรากฏมาในชีวิต และในฐานะที่ตัวเองก็เป็น นักพูดคนหนึ่งเหมือนกัน สามารถที่จะให้คะแนนได้ ให้คะแนนผู้ปราศัยตั้งแต่อาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับ จนกระทั่งมาถึงจาตุรนต์ฉายแสง ให้คะแนนเต็มครับร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเราเมื่อทำข้อสอบ ได้คะแนนเต็มแล้ว ไอ้ข้อสอบที่เหลือมาก็ไม่ต้องทำอีกต่อไป ก็ไม่รู้จะไปทำทำไมก็คะแนนมันเต็มอยู่แล้ว ผมจึงไม่ ร้องเพลง ผมจึงไม่ปราศัย ผมยกเวลาของผม ในฐานะที่ผม เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่บอกกับพี่น้องทั้งหลายได้ว่า ได้ผ่านการถูกกดขี่ข่มเหง และถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมมาอย่างถึงที่สุด หนึ่งในคนไทยที่ทุกข์ยากเรื่องนี้คือวีระมุสิกพงศ์ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงสามารถจะพูดได้ว่า วีระมุสิกพงศ์จะเห็นใจและเข้าใจ คนทุกคนที่ถูกกดขี่ข่มเหง อย่างไร้ความเป็นธรรม วีระมุสิกพงศ์ รู้จักคนคนหนึ่ง ถ้านับตามอายุ วีระเป็นพี่เขา ถ้านับตามตำแหน่งหน้าที่ วีระเป็นลูกน้องเขา แต่ถ้าถามว่า จริงๆแล้ววีระอยากมี ฐานะอะไรในการสัมพันธ์กับเขา ขอบอกว่าวีระต้องการเป็นเพื่อนกับเขา เพื่อนถูกรังแก เพื่อนถูกกดขี่ เพื่อนถูกข่มเหงอย่างอยุติธรรม เมื่อประมาณสักสี่วันนี้ เพื่อนคนนั้นโทรศัพท์มา เขายังใช้สรรพนามเดิมครับ พี่พี่ พี่จะจัดชุมนุมคนเสื้อแดงที่สนามราชมังคลา ให้ผมพูดสักคนได้ไหมพี่ มันไม่รู้เป็นเพราะอะไร ที่สังคมไทยของเรานี้มันจึงเกิดเหตุการณ์ว่า คนคนหนึ่งถูกกระทืบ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  สองปีครึ่งติดต่อกันไม่เคยเว้นแม้แต่ละวัน วันละยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เขาขอเวทีที่จะพูดกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เขาคิดว่าเขารัก และเขาเชื่อว่าคนไทยก็รักเขา เขาขอเวลาสักสิบนาทีเท่านั้น มันเดือดร้อนกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง เดือดร้อนไปตั้งแต่พลทหารขึ้นไปจนถึงพลเอก วีระก็เลยตอบเขาไปบอกว่า ท่านครับยังเรียกท่านอยู่ ท่านครับ เวทีคนเสื้อสีแดง เป็นเวทีประชาธิปไตย ผมตัดสินใจส่วนตัวผมนั้นไม่มีปัญหา คือบอกท่านได้เลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วีระรับผิดชอบ